ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับผมอั้มซีแอลอะไหล่ยนต์นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าชื่อว่ากระปุกพวงมาลัย power รถที่มีพวงมาลัย power แท้ติดมาจากห้างหรือไปติดตั้งเอง อันนี้คือเสียเฉพาะกระปุก ซื้อเฉพาะกระปุกไปนะครับอ่ามาดูตัวแรก กระปุก power hero นะครับ ลูกนี้ของแท้เลย ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ไมตี้นะครับ ห้าพัน บาทไมตี้กับฮีโร่รูมันจะเยื้องกันนะฮะ อันนี้รูตรงนะฮะไมตี้รูมันจะเยื้องกันนะครับลูก ห้าพัน บาท อันนี้ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก นะครับ ลูก ห้าพันห้าร้อย คันแข็งนะครับ ห้าพันห้าร้อย อันนี้ ที เอฟ อาร์ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้ Big M ที ดี ยี่สิบห้า บี ดี ไอ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็น Frontier ที ดี ยี่สิบเจ็ด แจ้งทีนะฮะ ผมจะเปลี่ยนขาไก่ให้เป็นรูใหญ่นะครับ ลูกละ สี่พันห้าร้อย เท่ากันนะครับ อันนี้ วาย ดี ยี่สิบห้า นิสสันนะฮะ แซด ดี สามสิบ สี่พันห้าร้อย บาท ถัดมาจะเป็น แอล สองร้อย ไซโคน สี่พันห้าร้อย บาท ถัดมาจะเป็น Strada สี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้จะเป็นคาริเบียนนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท กระปุกแท้พวกนี้ก็คือไปใส่ได้เลย ไม่ต้องไปดัดแปลงสายนะครับ คือซื้อแท้ไปใส่ได้เลยเฉพาะกระปุก power หรือรั่วเฉพาะกระปุกก็ซื้อเฉพาะกระปุกนะครับ สนใจติดต่อ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์